สวัสดีครับทุกคนครับ เชื่อแน่นอนว่าหลายๆคนเคยไปเที่ยวที่เมืองเก่าอยุธยาใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็จะเที่ยวชมเมืองเก่ากันด้วยความคับแค้นใจนะว่าถ้ามันไม่ถูกพม่าเผานะมันคงจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากใช่ไหมครับ เพราะว่าเราถูกสอนกันมาว่ากรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผาทำลายจนย่อยยับเลยนะครับ แต่ทุกท่านครับช่วงหลังๆนะครับ เริ่มมีผู้ตั้งข้อสงสัยนะว่าถูกพม่าเผาจริงไหมนะครับ อยุธยาเนี่ยถูกพม่าเผาจริงหรือเปล่า แล้วก็ช่วงไม่นานมานี้นะครับ ก็มีนักโบราณคดีนะครับ จากกรมศิลปากรเลยนะครับของประเทศไทยเนี่ยก็ได้ทำการไปเหมือนกับขุดค้นหาหลักฐานนะครับ แถวแถวเมืองเก่าอยุธยาครับ เพื่อที่จะคลายข้อสงสัยในข้อนี้ ซึ่งทางนักโบราณคดีเนี่ยเขาก็ได้ไปขุดค้นบริเวณพระราชวังหลวงเดิมนะครับ แล้วก็ได้ไปพบว่ามีร่องรอยของไฟไหม้จริงๆนั่นแหละ แต่ร่องรอยไฟไหม้ดังกล่าวอะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2แต่อย่างใด แต่ว่าพอไปตรวจสอบกันสันนิษฐานกันว่าเกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือว่าเจ้าสามพระยานะครับ เจ้าสามพระยาเป็นใครนะครับ โอ้โห นี่ตั้งแต่ยุคต้นๆเลยนะครับ ไกลมากๆเลยนะ ตั้งแต่ก่อนพระนารายณ์ ก่อนพระนเรศวร ก่อนพระบรมไตรโลกนาถอีก เพราะว่าเจ้าสามพระยาท่านพูดภาษาบ้านๆ ท่านก็จะเป็นพ่อของพระบรมไตรโลกนาถนะครับ คือนักโบราณคดีเขาไปขุดก็ลึกประมาณ 2-3 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ไปพบชั้นดินอะไรต่างๆเนี่ยแหละที่มันคล้ายๆกับขี้เถ้า แล้วเขาก็เอาไปตรวจสอบเนาะ เขามีวิธีการที่จะไปสันนิษฐานอายุความเก่าแก่ของไอ้ตัวดินตัวขี้เถ้านั้นได้นะครับ ซึ่งนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่ได้เกิดในยุคนั้น ไม่ได้เกิดในยุคที่พม่ามาบุกกรุงศรีอยุธยาประมาณปี 2310 แต่อย่างใดนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้ตัดช้อยนะครับ ว่าเขาก็ไม่ได้ตัดไปเลยว่าพม่าไม่ได้เผานะครับ พอเป็นแบบนี้ก็ตั้งคำถามนะครับ ว่าอ้าวแล้วใครเผาล่ะเนาะ ก็ไปดูข้อมูลมาต่อนะครับ ก็ เขาก็บอกแล้วว่าจริงๆอ่ะก็เผาแหละนะครับ แต่ว่าไม่ได้เผาแบบที่เราสอนกันมา คือเวลาคนไทยเรียนอ่ะก็จะโทษคนพม่าหมดเลยเนาะว่าเนี่ยพวกพม่าอะไรเงี้ยเผาวอดวายทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่านักประวัติศาสตร์เขาศึกษาดูแล้วนะครับ ก็คือก็เผานิดหน่อยเนาะ เช่นเผาระเบิดกำแพงอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อให้เข้าเมืองมาได้นะครับ แล้วก็ต้องเผาพวกปราสาทพระราชวังบางหลังนั่นแหละ ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์เป็นที่อยู่ของกษัตริย์ เป็นที่อยู่ของขุนนาง เชื้อพระวงศ์ชั้นสูงอะไรเงี้ยครับ เป็นสัญลักษณ์ของอยุธยาเนาะ ก็คือต้องเผา แต่ว่าเขาเชื่อว่าไม่ได้เผาถึงขนาดที่เผาทั้งหมดเผาทุกอย่างแบบนั้นนะครับ คนที่ไปเผาจริงๆอ่ะก็คือคนไทยแล้วก็คนจีน อ้าวฟังแบบนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วคนไทยเราเนี่ยไปเผาทำไมใช่ไหมครับ บ้านเมืองของเรา ก็คือตอนนั้นอ่ะทุกคนจินตนาการภาพช่วงหลังสงครามอะครับ เงินก็ไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆก็ไม่มีใช่ไหม แล้วตัวพระราชวังเก่าวัดเก่าเงี้ยครับ มักจะมีทรัพย์สมบัติอะไรซ่อนอยู่นะครับ คนจีนแล้วก็คนไทยในตอนนั้นนะครับ คือตอนนั้นในอยุธยาเงี้ยครับ ก็มีคนจีน อาศัยอยู่แล้วเนาะคือจริงๆแล้วก็มีทุกชาตินั่นแหละนะครับแต่ว่าคนจีนก็มีเยอะนั่นแหละเนาะคนจีนคนไทยนั่นแหละก็ไปเผาเพื่อที่จะได้โลหะได้ทองได้อะไรมาขายมาดำรงชีวิตหรือว่าเอาไปทำข้าวของเครื่องใช้นั่นแหละเพราะว่าหลังสงครามมันลำบากนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับข้อนี้นะครับจากนักวิชาการของประเทศออสเตรเลียทางอาจารย์ท่านก็ได้บอกไว้นะครับว่าพม่าก็อยู่ทัพใหญ่พม่านะครับอยู่แค่ไม่กี่วันเองพออยุธยาแตกก็อยู่ประมาณ18วันนะครับอันนี้ตามข้อมูลนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับจะได้เอาไปอ่านต่ออยู่18วันแล้วก็พากันกลับไปที่พม่านะครับคือขนไปแค่เงินทองแล้วก็เชลยนะครับอย่างที่บอกไว้ในตอนก่อนๆว่าเวลา มีการยึดครองกันน่ะเขาจะไม่ได้ยึดพื้นที่นะเขาจะแค่เอาคนไปนะเพราะว่าตอนนั้นนะคนมีน้อยทรัพยากรคนเป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าที่ดินนะครับเอาคนไป เอาเงินเอาทองไปแค่นั้นนะครับคนอยุธยาตอนนั้นถูกพาไปถูกเกณฑ์เป็นเชลยถึงประมาณ 30,000 คนนะตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับคนอยุธยาที่อยู่ในพม่านะครับยังพูดภาษาไทยอะไรเป็นหมู่บ้านชาวอยุธยายังเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับลองไปดูสารคดีได้นะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยอยุธยาก็ใหญ่เนาะนะครับอยู่แค่นี้ไม่มีเวลาไปเผาหรอกนะครับไหนจะต้องขนของขนสมบัติอีกเนาะแล้วก็พม่าก็เหลือกองทหารเล็กๆก็แหละไว้ขนนั่นขนนี่ตามไปนะครับถ้าเหลืออะไรเงี้ยเหลือไว้แค่ 2-3 พันนะครับไว้แถวอยุธยานะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานไม่กี่เดือนเนาะพระเจ้าตากก็ได้มากอบกู้เอกราชแล้วก็อยุธยาก็ตกเป็นของคนไทยอีกซึ่ง พอเข้าสู่ยุคพระเจ้าตากสินแล้วก็รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับต่อกันมานะครับตอนนั้นบ้านเมืองก็เป็นยังไงอะอย่างที่บอกนะหลังสงครามนะครับนั่นนี่หายากทรัพยากรต่างๆหายากรัชกาลที่1ท่านจะสร้างเมืองใหม่ครับมีเอกสารเลยนะครับว่าทางรัชกาลที่1ท่านก็อยากสร้างเมืองได้ไวๆนะครับตอนนั้นก็ยังไม่สงบเนาะพม่าก็ยังยกเข้ามาอีกปะปายนะครับท่านก็ต้องรีบสร้างเมืองดังนั้นวิธีที่เร็วที่สุดก็คือไปรื้อเอาอิฐจากกรุงศรีอยุธยาส่วนที่เหลือเนี่ยแหละลงเรือมาที่กรุงเทพนะครับแล้วก็เอาอิฐตรงนั้นนะครับมาสร้างเมืองเนาะเรื่อยมาถึงรัตนโกสินทร์ร2ร3ร4ร5เนี่ยครับก็มีการรื้อมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเอามาทำถนนบ้างเอามาทำกำแพงบ้างนะครับอันนี้พอฟังแล้วก็ลองใช้วิจารณญาณกันดูนะครับว่าจริงๆแล้ว มันเป็นยังไงกันแน่นะครับอาจจะเผาก็ได้อาจจะเผาบางส่วนนะครับอาจจะไม่ได้เผาเยอะขนาดนั้นหรืออาจจะเผาเยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับก็คือต้องประวัติศาสตร์เนี่ยต้องเอาหลักฐานต่างๆมานั่งกลางกันเนาะแล้วก็มาคิดวิเคราะห์กันนะครับมันคือเวลานักประวัติศาสตร์เขาเดาเขาก็ต้องเดาจากหลักฐานนะเขาไม่ได้เดาจากความคิดความเชื่อของเขาอะนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเวลาที่เราจะสร้างชาตินะครับตอนนั้นประเทศไทยตอนที่ทำแบบเรียน เรื่องพม่าเผากรุงศรีเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นช่วงที่ไทยกำลังสร้างชาติ การที่จะสร้างชาติได้ดีที่สุดในทางรัฐศาสตร์เนี่ยก็คือต้องมีศัตรูร่วมกันของคนในชาติ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเราต้องสร้างตัวเราให้ไปเกลียดชาตินั้นชาตินี้เพื่อที่เราจะได้ร่วมใจกัน จะได้พัฒนาประเทศของเราให้เจริญกว่าชาตินั้นชาตินี้อะไรเงี้ย อย่างทุกวันนี้ก็ยังมีว่าสังเกตไหมสังเกตตัวเองไหมว่าเราก็ไม่ได้เกลียดพม่าขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าพม่าไม่ได้อยู่ในสถานะคู่แข่งเราแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนรู้สึกไหมแต่เราไปเกลียดอะไรแทน เราไปเกลียดเวียดนามแทน เพราะว่าเนี่ยแหละเราต้องสร้างศัตรูร่วมว่าเวียดนามเนี่ยเฮ้ยกำลังจะเจริญมาทัดเทียมกับประเทศไทยแล้วนะ เราต้องช่วยกันนะ ไม่ให้เวียดนามมาเจริญเท่าอันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทางรัฐศาสตร์แบบหนึ่งนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณกันดูเนาะใช้เหตุใช้ผลแล้วก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่ายังไงนะเผาไม่เผาหรือว่าใครมีหลักฐานมีอะไรที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดไปนะครับ อันนี้ก็มาแชร์กันได้ในช่องเรานะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเราก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ